พอพันมันก็แกมันงามแท้
บ้านบ่
เออให้ในบ้าน
เขาก็บ่มีหญ้าจังว่ามันก็บ่มีหญ้าเด้อคือมันอยู่ หญ้าเราบ่มีตัวนี้ ว่าฮอดไปนี่ไปป่ามันนี่มันบ่เขาโคตรมันบ่ของเจ้าบ่นี่
บ่เขาเขาหำหำงัว
ป้าของเราแหม อืม
คือพี่กายพี่กายมันยังสูงอยู่เด้
เขียวดีเนาะแดง เขียวดีแล้วก็บ่อันนั้นนี่วะมันมีหญ้า
เลี้ยงปลา
เรามาดูดีแต่ น้ำขึ้นมาเราได้ เราได้ที่เลยให้เนี่ย
ที่นี่บ้านพี่กายนี่โดด
กับให้คนข้างนั่นล่ะคนข้างให้นี่เราจะได้เขา
หญ้าก็บ่ค่อยมี
งามเลยเนาะค่ะว่าน
แม่เขาก็คัก
มันแน่นเด้หญ้ามันเกิดบ่ได้
มันหักไก่กันแค่หายมึงเนี่ย
เออเพิ่นว่านไก่เนาะให้มันมันตายบ่
ว่าให้นี่เป็นแม่เขาเนาะ
มันน้ำ
มันตายน้ำน้ำขา
มันน้ำหง
ให้เนี่ย
อื
เออ
ม จะให้นี่ก็เป็น
แม่เขาก็คักเนาะ
สิบเป็น
เอาบ้านเอา
สิบ เป็นเศร้าเนาะ
จักมื้อนี้ยายแหนตัวซื้อสุดแรก
ไป ซื้อสามหมื่นได้ให้หน้าให้นี่ล่ะ
อื
ซื้อน้ำเถาหามั่วนี่ล่ะนี่หามั่วขายบักจองขายให้เรา
ม เข้าแต่สะอ่อนเนาะ อืมเข้าแม่โอ้ว่าข้าวโพดก็งามอยู่ตกมาใส่อีกเนี่ยก็ไข่เนาะ <laughs> นางเอกในทางนี้
อืมยายตุ๋ยเราเฮ็ดเสร็จ
<laughs> อัดวิดีโอ
เขาบ่ได้เป็นเกษตร
จะมาหยังได้แดง
ฮะ
ยายแดงจะมาหยัง
เยี่ยมสวน
<laughs> อย่าว่าคือหยาทองเด้อ พี่บ่
สวน
แม่เดือนอย่าว่าคือหยาทองเด้อ
เออ
จะมาหยัง
มานั่นส้มสวนส้มมันส้มสวน
คือว่าให้หยังน้ำกลน
คุณน่ะมาเบิ่งดูของคนปลูกมันก็ได้กันพักได้แน่แต่คุณน่ะอ้าโธ่
บ่คะแนน
อย่างสวยงามอลามตาเลยคุณน่ะ เออ
ว้าเบิ่งนะ
ผักม่วงก็ยังเสย
ม่วง มันสิสุกบ่
มันยังเสยตุ๋ยคุณน่ะกล้วยเล่ากับพ่อกล้วยเล่าจักลักมาปลูกแต่ย่ำเผิง
อืม มันเป็นคนละหน่วยเฮา
<laughs> ดีตำ
จักมาลักปลูกแต่ย่ำเผิงแต่บักท่าน
มันบ่มันบ่สมเด้ กัน
ปล่อยใจ ละ ไว้เนาะ
ก้อย
เกษตรเกษตรอายพุ่นเด้อนี่เด้อเอาบ่ได้เรียนด้านเกษตรเด้อนี่เด้อ
อันเด้เบียนบักข้าวน้ำหอมกูสิบต้นเด้น่ะแถวนั้น
เด้ พุ่นน่ะบอกข้าวน้ำหอมก็มี
อืม
เออพุ่นน่ะ
แม่กูบ่ได้กับฝนมามาห้ามจักเที่ยนี่ก็ได้
ค่าหน่อย
นี่น้ำหอมเหล้าพุ่นน่ะ
ทุกแม่ก็ได้ไปขายไปเทียบกันเนาะ
เสีย ได้ขายอยู่มาหันบ่ได้ขายเสียนี่แต่ถูก
เนี่ยไปเก็บหยังตะกล้วยเหล้านี่เขาเอารถมาใส่กันใส่หมดบ่
ปลูกแค่นั้นแห้งๆแรงๆอันเบี้ยบักเขียนน่ะมาขุดแกนแกน
เดี๋ยวเราปลูกไปย่ำไป
แค่นั้นจังค่อยว่าขึ้นมาอ้ามเลย
ติดป่าปนเนาะอยู่ผู้เดียว
แสดงว่าวางแผนไว้จะโดนเด้ง วางแผนไว้จะโดนแล้วบางช่วง ต้องเฮ็ดคือไร่ลักษณะนั้นลักษณะนี้เขาว่า บางคนมีจังซี่บ่จักเฮ็ดจังซี่
ไป
ไปเวียด
สาว
<laughs>
ฮะ
โอ้แม่เดือนเจ้าเจ้าอันยังบ่ทันได้เห็นบ่นี่
เห็นหยัง
นี่ว่ามดแดง
เนี่ย <laughs>
ผู้แดงผู้ใดหลายห้างแข็ง
เลี้ยงไว้บ่พูน
เออพี่ยายศรีเราเลี้ยงไว้แล้วบ่
อ้าเราเลี้ยงมาบดแดง
แล้วบ่แง่นี่เบิดคือต้นนั่นแหละบักม่วงไปนี่บักม่วงแดง
ซุ้มเกษตรเคยมาเบิ่งบ่พ่อใหญ่ เนี่ยคุณแล้วว่า
มันจะใจเขามาข้างเบ้าแม่นอยู่ดอก
แต่ว่าคันเกษตรมาเห็นเขาสิมักเด้นี่
แล้วว่าเขาสิเอาทุเรียนให้เราอั่น
อืม
ไร่หนึงบ่หมักเงาะ
ยางละไล
เออเห็นเราเว้า